แม่ลูกตัวนี้ ลูกแม่สูงเมตรห้าสิบเกือบห้าสิบแล้วพี่น้องลูกนี่แจ่มเลยเนาะโอ้ยลูกบักสามหนึ่งก็คักว่ะเนาะ ลูกเคฟสามหนึ่งแท้ๆตัวนี้ สังเกตง่ายแต่พี่น้องขาต้องดิ้งเลยเนี่ยขันขันขาต้องดิ้งเลยเนี่ยนะว่าพลาดเลย ครับห้องตัวไรอ้ายตัวนี้
สามหมื่นแปดครับ
สามสิบแปดแม่ลูกลูกแม่ลูกกันจะเป็นเคฟสามหนึ่งเด้อพี่น้องเบิ่งง่ายต่อขามัน ขันต้องดิ้งดิ้งแต่แม่แม่เลยแหละว่าพลาด บุรุษนี่สามสิบแปด งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวงาม งัวนี่คือจังได๋ไป เศร้าหรอวังตุ่มตัวนี้งัวนี่ สามสิบแปด ลูกนี่ประมาณ จักเดือนแล้ววะเฮ้ย
สามเดือนสิ
สามเดือนกว่าๆอุ้ย สามสิบแปดจำจำตัวนี้พี่น้องงามแห้งตัวนี้ เออวะ สวยเลยตัวนี้ครับลูกสามเดือนกว่า คือสีลูกที่สองของเราเนาะแม่นบอกว่า
แม่นครับ
เขา ลูกตัวนี้คือตัวที่สองเบิ่งเขาง่ายต่อพี่น้องเบิ่งมันง่ายมันมีเขาบังมันอยู่ เขาบังมันอยู่ มาใส่เบอร์ น้องใส่เบอร์ไหมพี่
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่เก้าสี่
สี่เก้าสี่
สองสี่ห้าแปด
สองสี่ห้าแปดครับผมเอามักสอบทั่วมากครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ยสุดยอดตัวนี้เนาะ เขามาหาซื้องูเหลี่ยมบ่คือยังยื่น
แม่นครับ
สลอดแสลนอยู่
หาซื้องัวไปเลี้ยง
หางูเหลี่ยม เอาพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องวาลินบันย่างนะเบิ่งตัวนี้ก่อน
อุ้ยเอาอยู่จะได้เขียวมันเขาเนี่ยนี่ไอ้เขียวยังดีๆอยู่เลยบนมาบอกว่าผม
มีอย่างไร
หลอดมาเบิ่งหลอดมาเบิ่ง
ใส่เบิ่งแขวกักซากอยู่พูดนะ
โอ้ยเห็นจังไงมันบ่ได้ใส่ยาที่ฟันคนเกลียดนี่ล่ะ
ไล่ไปได้ไร
ผมจะเอาสองหมื่นที่หาลอยเพราะไหนหลอดสองหมื่นกับบ้านรับประกันเลย
สองหมื่นสี่พันร้อยเพิ่นให้รอดสองหมื่นบ่
กัดกันมาอยู่นี่ที่เมืองเขียว
เพิ่นให้เพิ่นให้รอดสองหมื่นเพิ่นจะเอาสองหมื่นสี่พันร้อย จักเดือนละจักเดือนละ
สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่า แม่ม่านเด้อพี่น้องเด้อสองเดือนกว่า
มันบ่ได้เด้อหัวหน้ามันผมอีหลี
สองหมื่นสี่พันร้อย
เอาพันหนึ่งไปเอาสองพัน อุดรไม่มี
ให้เราไหลไปไหนไอ้
ท่านได้เขียน
บ่ต้องเขียนเนาะเอาเพิ่นเพิ่นไล่ราคาอยู่ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้
ก็สู้ห้าสิบ
เอา ตัวนี้ก็สวยเด้อตัวนี้ ต่ออยู่ตัวนั้น
โอ้อาจารย์ลูกหลายดีเนี่ย
ตัวนั้นสองหมื่นสี่พันร้อย
ว่ามันมาก
เอ้าผมตัวลงเมาตัวนี้
โอ้ยผมอยากไปเห็นน้ำบานนี่เขาห่วงตัวอะไรนี่ดีมันว่าผมเอาเด้อ
เขาทาอยู่ไอ้ตัวนี้งามงามอยู่ ตัวนี้
สูงร้อยห้าสิบ
ตัวนี้แม่ก็ไอ้ปะตัวนี้แม่ลูกตัวนี้บ่แม่น
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าครับแม่ลูก
สองหมื่นเจ็ดพันห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้า สองหมื่นเจ็ดพันห้าเอา สีลูกก็ดีอยู่พี่น้องครับนี่ก็นี่ก็สามหนึ่งอีกแล้วนี่เบิ่งขามันง่ายกว่าเบิ่งเบิ่งง่ายกว่าพี่น้อง ลูกสามหนึ่งเบิ่งขานี่ สองหมื่นเจ็ด
เย็บปัญหาจะได้มาหาที่ว่าเปลี่ยน
เอาเบิ่ง เบิ่งเบิ่งต้นต้นโตพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้อมๆเอา
ขายหรอกครับไม่ได้ขายหรอก
โอ้ย ลดลงมาเลยหาร้อยตัวนั้น จากสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ง่ายพี่น้อง หัวหน้าใส่เบอร์ตัวนี้ไหมผมเนี่ย เลขตัวนี้ใช่ล่ะ
ใส่เบอร์เพื่อนในกล้องนี่
มาเลยเร็ว น้อง
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ศูนย์หกห้าสี่
ศูนย์หกห้าสี่เนาะ
ครับอยู่บรรทาโพสี
เออสองหมื่นเจ็ดบอก
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
สองเจ็ดหาเนาะอ่าโอเคพี่น้องมักชอบโทรมา ลูกแม่ลูกเคฟสามหนึ่ง ลูกสามหนึ่งไปใส่ละลูกแดนได้พุ่นละ เอาเงี้ยวๆพี่น้องคลิปนี้เงี้ยวๆเด้อเท่าได้หัวหน้าตัวนี้สวยๆนี่
ตัวนี้สองหมื่นแปดพันครับ
เศร้าแปด มันลูกบ่เหรอ
ยังครับ
มันม่านบ่นั่นวะ
บอครับเหมือนมันมีลูกอยู่ข้าง
โอ้ <laughs> ว่าอยู่นี่แม่ลูกลูกแม่เอา ไปอีหลาไปอยู่หุ่นไปอยู่กับแม่ด้วย
ตัวนี้ครับนี่
เออลูกตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ เออ สวยๆพี่น้องครับ มา ลูกนี่จำเลยว่าสามหนึ่งแท้ๆเนาะลูกสามหนึ่งเคฟสามหนึ่ง เคฟสามหนึ่ง จักตัวได้ครับมีกี่ตัวแม่นชุดนี้แม่นบ่บ่
แอนครับ
ตัวนี้เบิร์ดเบิร์ดเท่าไหร่ตัวนี้สอง
ตัวนี้สองหมื่นแปดพัน
สองแปดพันมาที่นี่แม่นี่ล่ะ
ตัวนั้นสองหมื่นเก้าพัน
สองแปดสองเก้าอ่ะอยู่นำกัน
หาแล้วแน่พวกพันพวกพัน
สองแปดสองเก้าทั่วราคาเอา โอ้งามว่ะตัวชุดนี้วะ ตลาดวัดยิ่งบันย่างพี่น้องครับมื้อนี้เด้อมื้อนี้วันที่ยี่สิบหก ตลาดนี้จะมีหลากหลายบ่ว่าจะเป็นงัวเลี้ยงงัวงามงัวขุนมีหมดสุดสารพัดงัวเคลื่อนตลาดธรรมปีมีทุกอย่าง <laughs> มานี่ สองหมื่นเก้าเนาะไอ้ตัวนี้เนาะเศร้าเก้า
ครับตัวนั้นสองหมื่นเก้า
ตัวนี้เศร้าแปด
สองแปด
มาใส่เบอร์ผมไป
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่งสามศูนย์มักสอบโทรมางวดทางไหนไอ้
การครับ
ประการเนาะ สุดยอดสุดยอดครับ เมืองเมืองไทยมันยาวพี่น้องเด้อ เศร้าเก่ากับเศร้าแปดสองแม่ลูก ตัวนี้คือสิว่านตัวนี้ เอายาวๆเลยพี่น้องคลิปนี้สิบ่ตัดต่อเลยพี่น้องเบิ่งไปไปตัวมันเอาม่านบ่เฮ้ยตัวนี้ม่านบ่
ม่านเบิดครับม่านเบิด
ตัวนี้กับม่านเนาะเอาประเทศนี้มาเปิดยาวๆเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยว